อ่าผมพามาส่องดูด้านใน Tanzu นะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวรับพลังงานแบตเตอรี่ แล้วตัวนี้จะเป็นตัว <coughs> บอร์ดนะ เป็นบอร์ดเพื่อควบคุมพัน ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ brushless นะทุกคนนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละ ตัวนี้จะเป็นตัวมอเตอร์ brushless ที่แยกออกมา ส่วนตัวนี้โรเตอร์เนี่ยโรเตอร์เนี่ยจะมีแม่เหล็กอยู่ในนี้นะ จะเป็นโรเตอร์ขนาด อ่า นี่นะ เดี๋ยวผมวัดให้ดู แกนโรเตอร์จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก มิลนะทุกคนนะ ส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยจะเป็นอ่าแบริ่งเนาะ ทั้งหัวทั้งท้ายเลย อ่า นี่แหละ ทั้งหัวทั้งท้ายเลยข้างในโรเตอร์ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนแกนเขาเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะทุกคนนะ แกนจะอยู่ที่ประมาณ อ่า สิบจุด เห็นนะ ผมดูแป๊บนึง สิบจุดห้า มิลนะทุกคน อ่า ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นตัวแม่เหล็กนะ นี่เดี๋ยวผมแตะให้ดู นี่เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัวแม่เหล็ก ตัวโรเตอร์ แม่เหล็กจะอยู่ในโรเตอร์ตัวนี้นะ อ่า ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าส่วนของสเตเตอร์นะทุกคนนะ ส่วนสเตเตอร์นี่จะประกอบไปด้วยขดลวดทองแดงนะ ขดลวดทองแดงแท้ผมวัดมาแล้วแหละ ขดลวดทองแดงนี่ขนาดมีความหนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะทุกคนนะ ส่วนในนี้จะมีทั้งหมดหกแฉกนะ สเตเตอร์นี่จะมีหกแฉก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วจะมีสายไฟทั้งหมดสามสาย มอเตอร์ brushless เนี่ยจะมีสายไฟทั้งหมดสามสายนะทุกคนนะ เขาจะพัน เขาจะพันสลับกัน ของฝั่งนี้ก็จะมาพันฝั่งนี้ ของฝั่งนี้ก็มาพันฝั่งนี้สลับกัน ฝั่งนี้พันทวนเข็มนาฬิกา ฝั่งนี้จะตามเข็มนาฬิกานะ เขาจะสลับกันเพื่อให้เกิดการผลัก การผลักและการดึงของตัวมอเตอร์ brushless นะทุกคนนะ การผลักและการดึงของตัวเนี่ย ของตัวโรเตอร์ตัวนี้ ของตัวทุ่นตัวนี้ อ่า ส่วนสายไฟเนี่ยจะมีสามสายนะทุกคนนะ มันจะไม่เหมือนกับมอเตอร์ มอเตอร์ brushless จะไม่เหมือนกับมอเตอร์ ดี ซี ทั่วๆไปนะ มอเตอร์ ดี ซี ทั่วไปเนี่ยจะมีแค่สองขั้วเนาะ ขั้วบวกกับขั้วลบ แล้วก็จะเอามาแตะไอ้ตรงทุ่นเนาะทุกคนเนาะ เพื่อให้เกิดการหมุน เกิดการหมุนกลายเป็นจากพลังงานไฟฟ้ากลายเป็นพลังงานกลนะทุกคนนะ ส่วนตัวมอเตอร์ brushless เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสาย และจะต้องใช้แผงบอร์ดเพื่อเป็นแผงบอร์ดที่จะต้องควบคุมในส่วนของมอเตอร์ อ่า ตรงนี้นะทุกคน อ่า นี่แหละ พามาส่องภายใน ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ตัวหัวเขาเนาะ นี่ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นเหล็กหล่อนะทุกคนนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบริ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นแบริ่ง นี่ในส่วนของตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเห็นเนาะ เป็นตัวที่จะต้องรับ รับตรงแกนหมุนโซ่ แกนหมุนโซ่ตัวนี้ของเขาเนี่ย ของทาง Tanzu นะ แกนเขาในส่วนของตรงนี้แกนจะอยู่ที่ประมาณ อ่า สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะทุกคนนะ ส่วนตรงที่ใส่ตรงนี้นะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบมิล สิบมิลลิเมตร อ่า นี่ ก็จะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเฟืองนะทุกคนนะ เป็นเฟือง เฟืองหนาพอสมควรเลย ส่วนเฟืองเนี่ยเขาจะมาประกบกันแบบนี้ นี่เขาจะมาประกบกันแบบนี้ อันนี้เฟืองแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคนนะ แต่เฟืองนี่ดูแข็งมากๆเลยอ่ะ อ่า นี่เฟืองเป็นลักษณะนี้ อ่านี่แหละทุกคน พามาส่องภายในเลื่อยโซ่เนาะเอาไว้เพื่อเป็นการประกอบในการตัดตัดสินใจของทุกๆคนเนาะเป็นการหาข้อมูลเพิ่ม หรือใครที่สนใจหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ brushless ก็ผมก็อธิบายให้ฟังเบื้องต้นเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วน stator นะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอร์ดควบคุมนะทุกคนนะเป็นตัวควบคุมพัน คือตรงนี้จะเป็นตัวที่จะต้อง แจ็คตรงนี้จะเป็นแจ็คที่จะต้องอ่า เสียบกับ แบตเตอรี่อย่างนี้เนาะของ Tanzu เขา ขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะก็จะเสียบเข้ามาที่ตรงนี้นี่อันนี้ก็จะเสียบเข้ามาที่ตรงนี้ปึ๊บเสียบเข้ามาเขาก็จะแปลงพลังงานไฟฟ้า จากแบตเตอรี่ แล้วก็แปลงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เนี่ย มาเป็นพลังงานกลที่ตัวของมอเตอร์ brushless ตัวนี้นะทุกคนนะส่วนบอร์ดตัวนี้มีหน้าที่ควบคุมทั้งการชาร์จและการปล่อยพัน พันของกระแสไฟนะทุกคนนะโดยการควบคุมที่สวิตช์ตัวนี้จะเป็นการสั่งเข้ามาเพื่อให้มอเตอร์เพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ย จ่ายกระแสไฟจ่ายพันเนี่ยไปที่มอเตอร์ อ่ามาที่ตรงนี้นะมาที่มอเตอร์ brushless แล้วก็ ส่วนมอเตอร์ brushless เนี่ย สังเกตอยู่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สามเขาจะมีอยู่ทั้งหมด สาม คู่นะทุกคนนะ สาม คู่แต่ว่าโรเตอร์เขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ โรเตอร์นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีทั้งหมด สี่ โรเตอร์เพราะเหตุที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่า <coughs> ในการในมอเตอร์ brushless เนี่ยจะต้องมีทั้งการดึงและการผลัก ในตัวเลยนะทุกคนเพื่อให้มันเกิดพลังงานเพื่อให้เกิดกำลังเนาะนี่ก็คือมันเป็นเทคนิคของเขานะทุกคนของมอเตอร์ brushless เขาคือไม่ไม่มีแปลงถ่านทุกคนความสามารถในการทำงานของเขาเนี่ยกับอายุการใช้งานของเขาเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวมากกว่าที่เป็นมอเตอร์ ดี ซี ทั่วๆไปนะทุกคนนี่แหละลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือเป็นมอเตอร์ brushless ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะของยี่ห้อ Tanzu นะทุกคน นี่เป็นแบบนี้ หรือใครอยากให้ผม ชำแหละตัวไหนให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากรู้ตัวไหนก็พิมพ์มาบอกได้นะเดี๋ยวผมจะได้ทำวิดีโอ ให้ดูได้อ่านี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะนี่ภายใน โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับ ท่านผู้ฟังขอบคุณครับผม